โรงเรียนวัดร้องอ้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่สอง หมู่ที่สาม ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ บริหารงานโดยนายศรีครามปิจมิตร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดร้องอ้อ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีบุคลากรจำนวน สิบแปด คน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสิบหก คน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และน่าเชื่อถือ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดร้องอ้อ ได้รับรางวัลชนะเลิศต้นแบบ โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และน่าเชื่อถือ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง โรงเรียนได้พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบและสวยงามอย่างต่อเนื่อง ด้านสภาพแวดล้อมได้พัฒนาอาคารสถานที่ ทั้งภายนอกและภายใน แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ สวนหย่อม ไม้ยืนต้น มั่นคง ปลอดภัย สะอาดร่มรื่นและสวยงาม ห้องผู้อำนวยการโรงเรียน สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบ เหมาะสำหรับการทำงานของผู้บริหารสถานศึกษา จัดพื้นที่หน้าสำนักงานโรงเรียนให้เหมาะสมกับการต้อนรับอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและผู้มาติดต่อราชการ มีห้องพักครูให้กับคณะครู โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนและทดลองทางวิทยาศาสตร์ ห้องดนตรีมีเครื่องดนตรีที่พร้อมสำหรับการสอนและการฝึกซ้อมดนตรี ห้องสมุดได้รับงบประมาณจากมูลนิธิครูบาน้อยเขมปัญโญ และธนาคารออมสิน มีการใช้โปรแกรมการยืมคืนหนังสือจากสพท สืบค้นข้อมูลด้วยเทคโนโลยี มีความสะอาด จัดหนังสือให้เป็นระเบียบ เหมาะแก่การใช้งานในแต่ละวัน จัดห้องครัวให้ถูกสุขอนามัย ห้องพยาบาล โรงเรียนได้พัฒนาห้องสุขาของโรงเรียน เป็นห้องสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เน้นความสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีห้องแสดงผลงานและนวัตกรรมของผู้บริหารและคณะครู รวมถึงรางวัลที่โรงเรียนได้รับ และแสดงผลงานของนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านคุณธรรมและด้านวิชาการ ภายใต้แนวคิดของสีครามโมเดล สองพันสิบเก้า มีห้องประชุมของครูและนักเรียนที่ทันสมัย และยังรองรับการประชุมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง
ทางโรงเรียนวัดร้องอ้อนะครับได้มีการสอดแทรกนะครับผมและบูรณาการนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับในรายวิชาต่างๆนะครับเช่นผมนะครับรายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพนะครับก็ให้นักเรียนนะครับในการฝึกในการจัดสวนปลูกผักนะครับผมตกแต่งบริเวณสวนหย่อมนะครับบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับก็จะเป็นในรายวิชานะก็จะให้นักเรียนนะครับไปตกแต่งตัดต้นไม้เพราะว่าให้บริเวณภายในโรงเรียนน่ะมีสภาพแวดล้อมที่มันสวยงามครับร่มรื่นนะครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมรับผิดชอบความปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนก็จะมีประตู ของโรงเรียนนะครับ ที่จะ เปิดปิด เวลาหกโมง เช้านะครับ แล้วก็ปิดในเวลาหกโมงเย็น นะครับ อตอนเช้านะครับก็จะมี เวรครูนะครับ ช่วยในการ ดูแลรักษา ระบบจราจรตอนเช้าครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ ทางโรงเรียนจะมีถังดับเพลิงนะครับ ประจำอยู่หน้าชั้นเรียนนะครับ เพื่อ ระงับเหตุ เพลิงไหม้นะครับ และ เรามีกล้องวงจรปิดนะครับ ที่สามารถดูออนไลน์ได้ รวมทั้งคณะครูท่านผอ.ในโรงเรียนนะครับ เราจะสามารถดูได้นะครับ และเราจะมีอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้ารั่ว ในแต่ละห้องเรียนนะครับ ครับผม
และทางโรงเรียนวัดร้องอ้อของเราก็มีครูเวรประจำวัน ที่คอยดูแลทั้งแผนกอนุบาลและประถมศึกษา คอยดูแลนักเรียนทั้งเช้า กลางวันและเย็น และยังมีจุดรับส่งนักเรียน อยู่ในจุดของบริเวณอนุบาลและประถมศึกษาด้วยค่ะ
โรงเรียนวัดร้องอ้อได้จัดทำป้ายจราจร จัดระบบทางเดินเท้า ทางรถ ทางเชื่อมอาคารต่างๆ ให้เป็นสัดส่วน ปลอดภัย
ค่ะสำหรับการจัดการขยะในโรงเรียนของเรานะคะ ทางโรงเรียนของเราค่ะได้มี ธนาคารขยะนะคะ ซึ่งได้ฝึกให้นักเรียนค่ะแยกขยะจากห้องเรียนนะคะ ซึ่งโครงการนี้เราได้ทำมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกให้นักเรียนค่ะรู้จักการแยกขยะนะคะ แล้วก็ ที่ธนาคารของเรานะคะ ก็จะมีการจัดขยะเป็นสัดส่วนต่างๆนะคะ ก็คือก็จะมีการแยกขยะตามประเภทของขยะค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะได้ได้มีการรณรงค์นะคะ เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานก็คือฝึกให้นักเรียนทุกห้องนะคะ ใช้พลังงานอย่างประหยัดนะคะ ลดการเปิดปิดใช้นะคะ หลังจากใช้เสร็จทุกคนก็จะปิดไฟค่ะ
โรงเรียนวัดร้องอ้อ ได้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ โรงเรียนวัดร้องอ้อ ได้ใช้น้ำจาก หมู่บ้านจำนวนสองหมู่บ้านได้แก่หมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ เพื่อใช้สำหรับ น้ำดื่มและน้ำใช้ภายในโรงเรียน ได้มีการแบ่งจัดสรร โซนของน้ำดื่มและน้ำใช้อย่างชัดเจน และมีการรณรงค์ให้นักเรียนรู้จักประหยัดน้ำใช้ทรัพยากรน้ำอย่างมีคุณค่า
สำหรับห้องเรียนทุกห้องในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะแบ่งหน้าห้องเรียนแต่ละห้องนะคะ ก็จะติดป้ายชื่อ ห้องเรียน อย่างเช่นป หนึ่งทับหนึ่ง คุณครูประจำชั้น คือคุณครูเสาวนีวงศาโรจน์หน้าห้องเรียนนะคะของเราทุกห้องก็จะมีป้ายสมาชิกห้องเรียน จำนวนนักเรียนนะคะในห้องเรียนของเรา มีป้ายสถิติการมาเรียน ในแต่ละวันนะคะ ซึ่งคุณครูจะเป็นผู้บันทึก นักเรียนที่มาเรียน นักเรียนที่ขาดเรียนในแต่ละวัน
คุณครูคิดว่าการที่แต่ละห้องเรียนมีการจัดห้องเรียนให้มีแสงสว่างเพียงพอ จะทำให้นักเรียนสนใจและอยากที่จะมาเรียนหนังสือทุกวัน และที่สำคัญแต่ละห้องเรียนนะคะที่ไม่ขาดเลยคือสัญลักษณ์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อย้ำเตือนให้นักเรียนนะคะ รู้จักรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ และอีกทั้งในห้องเรียนนะคะ ยังมีการจัดแสดงผลงานนักเรียน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจชื่นชมให้กับนักเรียนที่ทำผลงานได้ดี ในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
ผมเทคโนโลยีของโรงเรียนเรานะครับ ภายในห้องเรียนแต่ละชั้นเนี่ยก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สำหรับนักเรียนและคุณครูได้ใช้นะครับ คุณครูสามารถใช้ในการสอนสำหรับนักเรียนในแต่ละวิชา แล้วก็นักเรียนก็สามารถสืบค้นหาข้อมูลได้นะครับ ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยนอกจากในห้องเรียนแล้วก็จะมีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด นักเรียนสามารถไปสืบค้นได้ในช่วงเวลาว่าง และในเวลาเรียนของนักเรียนนะครับผม ส่วนของโรงเรียนเราเราก็จะมีการติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยบอกทางเว็บไซต์ และผู้ปกครองของนักเรียนก็จะมีไลน์ของโรงเรียนนะครับ ประจำชั้นของแต่ละคนเลยครับ ทุกคนก็สามารถติดต่อสื่อสารหากันได้ผ่านทาง ไลน์ของโรงเรียน และนอกจากนั้นโรงเรียนก็ยังมี Facebook ของโรงเรียนด้วยนะครับ เราสามารถติดต่อผ่าน Facebook หรือ ไลน์ หรือเว็บไซต์ของโรงเรียนได้นะครับ
ห้องเรียนของเรานะคะ มีการทำความสะอาดทุกวันนะคะ มีการจัดระเบียบเครื่องใช้ของใช้ในห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอนะคะ มีมุมเสริมประสบการณ์ แล้วก็มีสื่อที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยนะคะ อีกทั้งยังมีแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ที่คอยเอ่อ ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ให้เด็กได้มีการเรียนรู้ที่เหมาะสมค่ะ
ผมได้บริหารจัดการโรงเรียนวัดร้องอ้อ โดยยึดหลัก นโยบายของ กระทรวงสาธารณการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง แล้วก็นโยบายของโรงเรียนเพื่อเป็น แนวปฏิบัติ กับคณะครูบุคลากรนะครับ ผมใช้นวัตกรรมโดยใช้ โรงเรียนคุณธรรม เป็นตัวขับเคลื่อนในการทำงาน ในการบริหารจัดการและในการจัดการเรียนการสอนครับ แล้วก็ ดำเนินการ สร้างให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนดี คนเก่ง และก็มีความสุขครับ
ทางโรงเรียนวัดร้องอ้อได้นำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้มาพัฒนานักเรียน โดยมีโครงงานคุณธรรม STEAM Design Process ผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้กระบวนการ Active Learning นอกจากนี้ผู้เรียนยังมีคุณภาพตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด เป็นคนดีและเป็นคนเก่งของสังคม มีจำนวนเพิ่มขึ้นมาทุกปี นักเรียนที่จบการศึกษาสามารถ เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียน และนอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมอยู่เสมอ
ค่ะ โรงเรียนวัดร้องอ้อของเรานะคะ ได้รับเป็นที่ยอมรับของสังคมและในชุมชนนะคะ ไม่ว่าทั้งด้านของผู้บริหาร คณะครู นักเรียนนะคะ ท่านผู้บริหารของเรานะคะได้รับได้รับรางวัลนะคะ พระพฤหัสบดี คณะครูได้รางวัลดีเด่นหลายๆด้านนะคะ นักเรียนของเรานะคะ ประกวดทักษะได้ทั้งระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ โรงเรียนบ้านร้องอ้อของเรานะคะ ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และน่าเชื่อถือค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดรองอ้อของเรา โดดเด่นในเรื่องของระเบียบวินัยและการแต่งกายอย่างเป็นระเบียบ เรื่องระเบียบวินัยของโรงเรียนวัดรองอ้อของเรา เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ จะมีระเบียบวินัย เนื่องจากเราจะมีการ จัดระเบียบวินัยนักเรียนทุกตอนเช้าแล้วก็ตอนพักกลางวัน ซึ่งช่วงพักกลางวันโรงเรียนของเราจะมีการสวดมนต์ ทุกๆพักกลางวันทำให้นักเรียนของเรามีสมาธิและมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น สำหรับเรื่องการแต่งกาย โรงเรียนวัดรองอ้อของเรา ก็มีระเบียบวินัยทำให้นักเรียนแต่งกายอย่างสุภาพเรียบร้อยสำหรับนักเรียนชายทรงผมโรงเรียนวัดรองอ้อของเราก็จะให้นักเรียนชายตัดทรงผมนักเรียน ส่วนนักเรียนหญิงก็จะถักเปียและติดโบสีน้ำเงิน สำหรับนักเรียนโรงเรียนวัดรองอ้อจะมีการแต่งกายวันจันทร์จะใส่ชุดนักเรียน ส่วนวันอังคารกับวันพุธจะมี วิชาพละศึกษา ในแต่ละชั้นเรียนก็จะใส่ชุดพละศึกษาตามตารางสอน ส่วนวันพฤหัสบดีก็จะใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีสำหรับวันศุกร์โรงเรียนของเราก็มีชุดพื้นเมืองสีฟ้าสวยงาม โรงเรียนวัดรองอ้อของเรา ให้นักเรียนแต่งกายอย่างระเบียบมีระเบียบวินัย และก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณครูประจำชั้นในเรื่องของการตรวจทรงผมนักเรียนและการ ตรวจเล็บมือเล็บเท้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้บริหารมีนโยบายทำให้โรงเรียนเหมือนบ้าน สร้างความสัมพันธ์กับครูและนักเรียนให้เหมือนกับครอบครัวเดียวกัน โดยใช้หลักการคุณธรรมของสีครามโมเดล สองพันสิบเก้า ทำให้ครูและนักเรียนมีความรัก ความผูกพัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ด้วยสิ่งนี้เองทำให้โรงเรียนวัดร้องอ้อเป็นที่ยอมรับในสังคม ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้ปกครองและคนในชุมชน จึงขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนนักเรียนให้เป็นบุคลากรที่มีคุณงามความดีต่อสังคม โรงเรียนวัดร้องอ้อจะสืบต่อลมหายใจทางการศึกษาให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป